สิวสิวสิวเป็นแล้วทั้งกลุ้มใจทั้งน่ารำคาญค่ะ เพราะว่าทำให้หน้าสวยๆของเรานั้นดูเลอะเทอะ สกปรกแล้วก็ไม่เรียบเนียนเอาซะเลยค่ะ
เห็นด้วยเลยค่ะ แต่คนที่มีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยอย่าเพิ่งกลุ้มกันนะคะ เพราะวันนี้ค่ะเรามีเรื่องเล่าของคนที่มีปัญหาเรื่องสิวแต่เอาชนะมาได้แบบชะงัดเลยทีเดียว ไปดูกันว่าปัญหาพวกเธอหนักหนาขนาดไหนค่ะ
คุณปุณณิกาเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เธอเล่าให้เราฟังว่า เธอแพ้ครีมชนิดหนึ่งทำให้สิวเห่อขึ้นเต็มหน้าพยายามแก้ปัญหามาหลายวิธีก็ไม่เป็นผลค่ะ
Oh my God!
จนในที่สุดมีผู้แนะนำให้แก้ปัญหาแบบทุกขั้นตอน ตั้งแต่การล้างทำความสะอาด ไปจนถึงการมาร์กสิวแบบถูกวิธีทำให้ปัญหาสิวคลี่คลายจนได้ผิวหน้าสวยใสกว่าเดิม แบบที่เห็นนี่แหละค่ะ อีกเรื่องเล่าจากคุณโสภาค่ะ
Wow!
แชร์ให้ฟังว่ามีปัญหาเป็นสิวแบบอักเสบอยู่ตลอดเวลา อายจนกระทั่งว่าต้องใช้ผ้าโพกหน้าไว้ตลอดค่ะ แต่เมื่อได้ทราบวิธีการดูแลผิวอย่างถูกต้องทุกขั้นตอน ก็ทำให้ผิวกลับมาสวยใสไร้สิวได้อีกครั้ง เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
Wow.
ได้หน้าใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห เห็นสิวเม็ดเล็กๆนะคะคุณผู้ชมคะแต่ถ้านัดมาพร้อมๆกันเห่อกันมาเต็มหน้าแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอยู่ เราจะมาเคลียร์ให้ใบหน้าเกลี้ยงเกลาเหมือนที่ทั้งสองท่านได้ประสบมา เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยทำนัดกับผู้ที่ให้คำปรึกษาทั้งสองท่าน มานั่งเคลียร์แบบเจาะลึกกันตรงนี้แล้วกับคุณซูซานไนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการแก้ปัญหาเดี๋ยวถามอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่สอนสงสัยมากๆเลย
ค่ะ
คือสิวเนี่ยบางคนเป็นตอนวัยรุ่น
ค่ะ
บางคนเลยพ้นวัยรุ่นก็ยังเป็นบางคนสี่สิบกว่าก็ยังเป็นจริงๆสิวนี่มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรหลักๆที่คนเป็นกันคะ
ก็ยังเป็นเออ ค่ะ หลักๆเลยจริงๆคือเรื่องของเชื้อแบคทีเรีย นะคะ ก็คือสิ่งสกปรก
อืม
เราก็สามารถที่จะติดเชื้อเขาได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นเนี่ยผิวของเรามันจะมัน
อ๋อ
พวกวัยรุ่นก็จะเป็นสิวเยอะ
ค่ะค่ะ
กรณีที่สองที่คุณลูกศรถามเมื่อสักครู่นี้ก็คือคนที่เรียกว่าหลังจากพ้นวัยรุ่นแล้วสาเหตุอาจจะเกิดจากที่ว่าเราเนี่ยนะคะในเรื่องของการเช็ดเครื่องสำอาง
นั่นน่ะสิ
หรือเกิดจากการที่เราไปแพ้มลภาวะแพ้เครื่องสำอางหรือแพ้อาหาร
อืม หลายคนเนี่ยค่ะเวลาเป็นสิวเนี่ยนะคะมักจะไปหาแพทย์บางคนเวียนฉีดสิวกดสิวกันทุกอาทิตย์เลยแล้วบางทีหลายคนเนี่ยหาแพทย์แล้วไม่หายสักทีจนเกิดอาการที่เขาบอกว่าเลี้ยงไข้เพราะอะไรมันถึงรักษายากคะ
ค่ะ ค่ะ เออเออเออค่ะใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วต้องต้องตอบว่าลักษณะการรักษาคนส่วนใหญ่จะไปรักษาด้วยปลายเหตุ แต่ว่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ใต้ผิวเนี่ยมันยังอยู่
ค่ะ
โอกาสที่มันจะลุกลามไปในส่วนต่างๆ
ก็มาอีก
มันก็ยังมาอีกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรักษาให้เขาหายสนิทเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ต้องรักษาเนี่ยให้มันถูกลำดับขั้นตอนแล้วก็ถูกวิธี แล้วก็ต้องทุกจุดของการเกิดสิว จริงๆแล้วโดยภาพรวมเลยเนี่ยต้องครบถึงห้าขั้นตอน
ค่ะเริ่มจากขั้นแรกคืออะไรคะ
เริ่มขั้นแรกก็คือการ ทำความสะอาดผิวหน้า ถ้าหน้าแห้งเกินไปก็ไม่ได้ มันเกินไปก็ไม่ได้อีกเราก็ต้องปรับสภาพหน้าเนี่ยก็คือตัวเนื้อของเจลของการล้างหน้าเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
สำคัญ
อืมยังเห็นบอกของคุณซูซานในขั้นตอนการทำความสะอาดเน้นไข่มุก
อืม ค่ะ ถูกต้อง
ไข่มุกช่วยยังไงในการปรับสมดุลคะ
คือตัวไข่มุกเนี่ยนะคะเขาจะมีส่วนผสมพิเศษอะมิโนโปรตีนก็คือหัวใจของไข่มุก
อ๋อ
นะคะนำมาสกัด
ค่ะค่ะ
เขาก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูขั้นที่สองเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการสครับเพื่อคนเป็นสิวโดยตรงเม็ดสครับหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นทรงกลมคือถ้าเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นการเสียดสีแล้วก็ไปบาด
ค่ะ บาด
แล้วก็ทำให้เกิดการลุกลามของแบคทีเรียได้เร็วขึ้นและการสครับเนี่ยเพื่อการลดสิวเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการลดภาวะของการเกิดสิว
อ๋อ ค่ะ อย่างเช่นอะไรคะคุณซูซาน
อย่างเช่นเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของตัวไข่มุกนี่ก็ช่วยได้
อืม
คือไข่มุกขาวเนี่ยนะคะเป็นตัวเซาซีเนี่ยเขาสกัดมาเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการที่ทั้งบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็ดูแลขั้นตอนที่สามคือการมาร์กเพราะการมาร์กเนี่ยนะคะตัวนี้สำคัญที่สุดเลยเพราะว่ามาร์กเนี่ยนะคะมันจะช่วยในเรื่องของการดึงแล้วก็ดูดพวกลักษณะคล้ายๆกับดีท็อกพวกแบคทีเรียเชื้อโรคเนี่ยออกมาได้หมดขั้นตอนที่สี่ใช่ไหมคะก็คือเรื่องของการกระชับหรือเรียกว่าปิดรูขุมขน
ค่ะ อืมเพื่อไม่ให้เชื้อโรคใหม่เข้ามา
ถูกต้องแล้วก็ฆ่าเชื้อมันก็คือจะเป็นลักษณะการเป็นโทนเนอร์เราต้องบอกเลยว่าคุณต้องใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือทั้งเช้าและเย็นโอกาสที่สิวจะกลับมาเป็นอีกมันจะยากมาก
อืม ขั้นตอนที่ห้า
ค่ะ
ขอทายว่าต้องเป็นตัวแต้มสิวปะคะ
ถูกต้อง
โอ้โหคืออันนี้คือสุดท้ายละ
ตัวนี้คือ สุดท้ายแล้วก็คือทุกคนชอบใช้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยค่ะ
วิธีการแต้มสิวอย่างที่คุณซูซานแนะนำต่างจากวิธีอื่นไหมคะ
ค่ะ ใช้เกี่ยวกับตัวไข่มุกขาวใช่ไหมคะที่เรียกว่าเป็นอะมิโนโปรตีน
ค่ะ เป็นตัวหลักเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถแต้มห้าจุดเกลี่ยทั่วไปหน้าแล้วก็แต้มบนหัวสิวอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโปรเทคป้องกันไม่ให้สิวเนี่ยกลับมาเป็นอีกแล้วก็สองเนี่ยนะคะส่วนสัดส่วนผิวอื่นๆที่ไม่ได้เป็นสิวเนี่ยเขาก็จะได้รับการบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้ใครอยากได้คำปรึกษาจากคุณซูซานนะคะหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้ต้องปรึกษาคุณซูซานยังไงอยากเป็นหนึ่งในผู้ที่มาขอคำแนะนำแบบนี้ค่ะ
ก็ไปที่ อ๋อได้เลยนะคะก็ไปที่สายด่วนฮอตไลน์ได้เลยนะคะก็คือฮอตไลน์สายด่วนหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายคุณซูซานแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มักจะแก้ปัญหาสิวแบบผิดๆหลายคนยังไม่รู้และกลายเป็นว่าปัญหาหนักกว่าเดิมคือทิ้งรอยสิวไว้
ค่ะ อ๋อก็
ไม่ควรทำอะไรบ้างคะ
หนึ่งก็คือไม่ควรเลยนะคะเวลาเป็นเนี่ยไม่ควรแกะนะคะสองก็คือหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดๆเครื่องสำอางที่เราใช้อะค่ะอย่าให้มันมีความมันเยอะ
ค่ะ อ๋อ
นะคะถ้ามันมีความมันเยอะเนี่ยมันก็จะสามารถตกค้างเป็นแบคทีเรียแล้วก็ทำให้เกิดสิวได้ง่าย นี่
อ๋อจริงด้วย
นี่ก็จะเป็นหลักๆที่เราสามารถหลีกเลี่ยงแล้วก็ดูแลตัวเองได้
หวังว่าหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องสิวตอนนี้คงสบายใจขึ้นลองโทรสอบถามในสิ่งที่คุณซูซานแนะนำกันถ้าสนใจวันนี้ขอบคุณคุณซูซานมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ